อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคน พบกับจินาในแม่บ้านเยอรมัน by จินาค่ะ ใส่นม หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หนึ่งแก้วนี้นะคะ จากนั้นก็น้ำ สามร้อย มิลลิลิตร เดี๋ยวจะไปตั้งไฟก่อนนะคะ น้ำตาล สองช้อนโต๊ะ ตั้งไว้แป๊บเดียวเองนะคะ พอให้เขาร้อน เพราะว่าอยากจะทำให้ขนมปังเนี่ยขึ้นเร็ว ทดสอบด้วยการใช้นิ้วก้อยนะคะ พอทนได้ก็คือโอเคไม่ร้อนมาก ประมาณ สามสิบ องศานะคะ ถ้าใครมี ประหลอดวัด ใช้ผงยีสต์ หนึ่งซองนะคะ เจ็ดกรัม ยีสต์ เจ็ด กรัมนี้ก็ตกประมาณ สอง ช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วก็เติมน้ำกับนมที่เราผสมไว้เมื่อกี้พร้อมน้ำตาล ใส่เข้าไปเลย ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองนะคะ น้ำมัน ห้าสิบ มิลลิลิตร เราจะนวดเขานะคะวันนี้ นวดไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวก็เติมแป้งเข้าไป เติมเกลือเข้าไปเกือบๆหนึ่งช้อนชา จากนั้นก็ทยอยใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ จินาใช้ เจ็ดร้อย กรัมนะคะวันนี้ ความจริงเขาใส่ทีเดียวได้เลยนะ ถ้านวดกับเครื่องเนี่ย จินาใส่หมดเลยแล้วกัน ไปเรียนมากับ มืออาชีพที่สวีเดนนะคะ รอบนี้น่าจะทำได้เก่งขึ้นแหละ นวดไปเลย เดี๋ยวเราไปกินสปาเกตตี้กันกับเด็กๆ ตอนนี้นวดได้ห้านาทีแล้ว เขาจะเริ่มเนียนละ ปาดรอบขอบแล้ว เดี๋ยวก็มานวดกันต่อนะคะ ที่เลขสาม อ่า เท่านี้ก็ได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวก็พักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ มาปั้นเป็นก้อนกันต่อ
Willi.
โอ้สปาเกตตี้
Das Fettwasser.
Banyak ah.
Banyak dah.
Ja, das war Popo-Wasser.
ตอนนี้โดของจีนาก็ขึ้นเป็นสองเท่าแล้ว เดี๋ยวมาแบ่งแป้งกันนะคะ ใช้น้ำมันเป็นตัวช่วยนะคะ ไม่ให้เขาติดมือ เดี๋ยวจะแบ่งแป้งดูว่าขนาดไหนกำลังดี คิดว่าน่าจะก้อนละแปดสิบกรัม เขาจะติดมือหน่อยนะคะ ประมาณว่านิ่มมาก นี่ก้อนละหนึ่งร้อยกว่า แบ่งแป้งได้ประมาณหนึ่งร้อยกรัมต่อก้อน ตั้งไว้บนถาดที่ทาน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จีนาแบ่งก้อนละประมาณหนึ่งร้อยกว่ากรัมนะคะ ติดเขาไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที เดี๋ยวจีนาจะมาทอดต่อ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันก่อนเลย ทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินกันเลยจ้า กินกับโอวัลตินนะคะ
เรียนรู้ วัฒนธรรม บินลัดฟ้าคลาม ข้ามโลกมาไกล จะอยู่ บนพื้นดินใด รอยยิ้ม ก็ยังจะพิมพ์ใจ จากจินาแม่บ้านไทย ในเยอรมัน ปันสุขสร้างสรรค์ ด้วยกันทุกวันที่นี่แม่บ้านเยอรมัน บายจินา แม่บ้านเยอรมัน บายจินา จินา บายจินา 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 จินา บายจินา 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 แม่บ้านเยอรมัน บายจินา
ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ